นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนแสดงความเห็นต่อสถานการณ์การเมืองไทยโดยไม่เชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลถ้านายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรปรับครม.และเขี่ยทิ้งพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาล เพราะหากพลเอกประวิตรเข้าร่วมรัฐบาลจะไม่เป็นผู้เป็นคนไร้เกียรติศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่อันน้อยนิดทันทีสิ่งสำคัญต้องไม่ลืมตอนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่พรรคพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลหลังโหวตให้เป็นนายกแล้วจึงเชื่อว่าพลเอกประวิตรไม่กล้าให้ถูกดึงหูไปเข้าร่วมรัฐบาลได้ง่าย
ก็จริงตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแล้วก็ทราบทราบมาว่า มีในเรื่องของโพลใช่ไหมคะที่ที่ทุกคนให้ความสนใจกันก็จริงแล้วพร้อมที่จะรับฟังทุกทุกทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นโพลหรือเป็นประชาชนเองเนี่ยก็เดี๋ยว ก็ก็นำก็จะนำไปคิดนะคะแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ในใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะ ไม่ว่าตำแหน่งของทุกอย่างตำแหน่งของนายกก็เช่นกันนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็นะคะทำใจให้นิ่งไว้ค่ะอะไรนะอาภูมิใจไทยออกแล้วภูมิอะไรนะ ทำทำอะไรโอ้อันนี้คำถามนี้แรงขึ้นมาเลยนะคะยังไม่มีอย่างนั้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะอ๋อใช่ค่ะที่บอกว่าดูหน้าดิฉันนะคะใช่ไหมคะจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหารนะอันนี้นี่คือสองปีที่แล้วใช่ไหมคะเผอิญคะแนนมันไม่ถึงนะคะก็เลยต้องจับกันหน่อยแล้วตอนนี้แต่ว่าจับมาสักพักแล้วเหมือนกันทำไมคำถามนี้ดีเลยจังเลย
นอกจากนี้นายจตุพรยังกล่าวถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีได้ยกคำพระมาพูดถึงภาวะความอนิจจังกับการปรับครม.และจับมือกับฝ่ายทำรัฐประหารโดยอ้างว่าเสียงไม่พอตั้งรัฐบาลทั้งที่เคยประกาศตอนหาเสียงว่าไม่จับมือด้วยการพูดแบบนี้เป็นความหน้าด้านทางการเมืองทำไมไม่ประกาศตอนหาเสียงให้ชัดเจนว่าไม่จับมือกับฝ่ายรัฐประหารเว้นแต่ได้เสียงไม่ถึงสิ่งสำคัญการพูดเช่นนี้คิดจะฆ่าตัวตายทางการเมืองเท่านั้นเองซึ่งคงเป็นภาวะความอนิจจังงังกับการตั้งอยู่ในสภาวะเดิมได้ยาก นายจตุพรย้ำว่าพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลจึงหาความเป็นไปได้ยากเพราะถ้าเข้าไปเท่ากับการฆ่าตัวตายทางการเมืองและรัฐบาลจะอยู่ได้นานสักกี่วันยิ่งถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วต้องไปโหวตเห็นชอบกับ Entertainment Complex ตามที่พลังประชารัฐประกาศคัดค้านอีกอย่างนี้คงหมดสิ้นศักดิ์ศรีอันน้อยนิดไปทันที ส่วนภูมิใจไทยจะถูกปรับออกหรือไม่นั้นการประเมินทางตัวเลขการเมืองต้องไม่ยึดกับจำนวนเสียงของภูมิใจไทยที่มีประมาณ หกสิบเก้า เสียงเท่านั้นและไม่ควรลืมว่ารัฐบาลยังต้องใช้เสียงสวผ่านกฎหมายสำคัญของรัฐบาลด้วยแต่เสียงสวประมาณ สองในสาม จากจำนวน สองร้อย เสียงเป็นมิตรที่แนบชิดกับภูมิใจไทย อย่างไรก็ตามเสียงของพรรคยังมีค่าน้อยกว่าความชอบธรรมทางการเมืองของรัฐบาลนายจตุพรประเมินถึงการแถลงข่าวของนายกว่า นายกและรัฐบาลมักพูดเอาแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า ขาดความจริงใจ และไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ดังนั้นการพูดอะไรไว้ในวันนี้ ต่อไปในวันข้างหน้าก็เลี้ยววกกลับไม่สนใจคำพูดเดิมๆอีกเลย ซึ่งเป็นพฤติกรรมของคนไม่รักษาคำพูด ส่วนรัฐบาลพยายามให้สสชี้แจงประชาชน กรณี Entertainment Complex นั้น นายจตุพรกล่าวว่าไปชี้แจงอะไรที่ไหน เห็นแต่บอกมีพื้นที่คาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างไรก็ตามหากรัฐบาลมั่นใจ ควรเอาเข้าสภาและดันออกมาเป็นกฎหมาย หรือออกเป็นพระราชกำหนดเลย ปัญหาคือกล้าหรือไม่ และถ้ากล้าเลื่อนพิจารณาในสภาทำไม ถ้ารัฐบาลเล่นปลุกประชาชนอีกฝ่ายออกมาก่อม็อบเรียกร้องให้มี Entertainment Complex คงทำให้ประชาชนขัดแย้งกัน อาจนำไปสู่สาเหตุยึดอำนาจ ซึ่งถ้าคิดจะทำก็เป็นความคิดที่โง่มากแล้ว ใครจะมาตายเพื่อสนับสนุนบ่อน แต่การยอมตายเพื่อหยุดบ่อน ซึ่งเชื่อว่ามี นายจตุพรกล่าวว่าการตื่นตัวของประชาชนในกรณีคาสิโนนั้นแรงมาก อย่างไรก็ตามประชาชนต้องนิ่ง รอดูอาการจากงานของรัฐบาลในหลายเรื่อง ทั้งการปรับครม.และที่สำคัญกรณีชั้น สิบสี่ ถ้าทักษิณชินวัตรรอดแล้ว แสดงว่ามีไฟเขียวจริง ประเทศก็หมดแล้ว ส่วนตนเองไม่เชื่อว่ามีไฟเขียว อย่างไรก็ตาม ขณะนี้การเคลื่อนไหวของกสม.กรณีร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ยื่นศาลปกครองถอนคำสั่งรักษาตัวชั้น สิบสี่ และผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องไว้พิจารณาแล้ว จึงน่าจับตาอย่างยิ่งกับภาวะอนิจจังงังของทักษิณและรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่ไม่จีรัง